มาดู Dragon นะครับ คันนี้วันนี้ปรับราคาใหม่นะครับผม 125,000 บาทนะครับ 125,000 ใครพร้อมมาเอาเลยนะครับคันนี้ four wheel ใช้งานปกติยาง33เบิกใหม่นะครับ ยาง33เบิกใหม่ภายในสวยกิ๊บนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมพ่นสีเฉยๆนะครับรถบางเดิมทุกชิ้นนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ 125,000 บาท ภาษี67นะครับผม ภาษีขาด1ปีนะครับ 125,000 บาทราคานี้เลยนะครับ ครับผมมี รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยอินฟินิตี้นะครับยาง33ใหม่นะครับ ท่อเลสนะครับผม roll bar ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดูรถกับผมนะครับ OTTO USED CAR นะครับคนนี้นะครับ OTTO USED CAR นะครับ ราคา 125,000 บาทนะครับเกียร์ four ใช้งานปกตินะครับ โฟใช้งานปกติเครื่องดีแอร์เย็น นะครับรถยก body น่าจะยก body ประมาณ3นิ้วนะครับยกช่วงล่างประมาณ2นะครับสวยๆทรงสวยกำลังดี พร้อมใช้งานครับพร้อมใช้งานราคาสุดท้ายนะครับ ราคาสุดท้ายเลย ครับไม่ได้อีกแล้วครับผมเป็น Dragon นะครับไม่ใช่ TFR นะครับ Dragon นะครับ 2.8 นะครับผม Dragon 2.8 เครื่องดีไอไม่ดันนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อย นะครับรถขายตามสภาพนะครับ 125,000 บาทนะครับผมเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ภาษี67นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับย้ำอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอนเงินเข้าบัญชีศิวกรชัยโยเท่านั้นนะครับ ศิวกรชัยโยเท่านั้นนะครับผม บัญชีที่ลงขายเลยนะครับบัญชีนี้เลย นะครับ ราคา 125,000 บาท นะครับราคาสุดท้าย นะครับรถอยู่ที่ผม 100% เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โมปั๊มให้ใหม่ด้วยนะครับ นิ่มๆ โมปั๊มใหม่เรียบร้อย น้ำนิ่งๆไม่ดันแน่นอน นะครับ นิ่งๆไม่มีไอนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ ไม่มีไอไม่มีดัน นะครับกรองโซล่าใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรองใหม่พร้อมใช้งานรถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับผม 0926500292 เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ 0926500292 นะครับราคา 125,000 บาทราคานี้ราคาเดียวครับ ใครไวใครได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ